สายได้ผาพุงสองอันขึ้น
นะครับ ไทยเป็นโลครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ บ้านอหย่างรู้กัน บ้าน บ้าน
บ้านอะไรตรงนี้บ้านบ้านอย่างว่าบ้านกกกระท้อนบ่เนาะ
บ้านกกสะทอนเนาะอำเภอวังสะพุงนะครับ ตอนนี้นะครับโอ้โหนู่น
สุดยอด
ผาบ่าวผาสาวนะครับ
เรากำลังจะไปพิชิตยอดผา
เรากำลังจะไปพิชิตยอดผาบ่าวผาสาว อันนี้ก็เป็นยอดผาพุงนะครับ
พวกนี้มันขึ้นไปถึงยอดพุ่นบ่หรือขึ้นไปถึงใดวะที่มันท้ายรูป
โอ้อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านกกสะทอน
ไม่ใช่เลย
น่าจะเป็นบ้านกกสะทอนครับตอนนี้ นี่ อันนั้นก็จะเป็น ผาพุง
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 เราไปพิชิตมาแล้ว <laughs> แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นไปถึงยอดเราเราไปแค่อัน
ยังไม่ หมอกนะครับ หมอกหมอกโอ้หมอกสวยมาก สวยสวยสวย ก็จะเป็นบรรยากาศเช้าเช้านะครับ
โน้แต่ก็พากันขี่รถเลยที่นี่ก็ได้
บรรยากาศเช้าเช้า
นี่ผาพุงสวยมากเลย
นี่ครับผาพุงผาพุง ผาพุงนะครับ ครับ เรา จะไปไปไหนโรงเรียนเป็น
ไป
ศูนย์รับอาชีพ
ไปผาบ่าวไปถึงถึงวชีพ
ไปไปศูนย์รับอาชีพ
ผาบ่าวผาสาว
ผาบ่าวผาสาวก่อนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในหมู่บ้านนะครับ เอ่อกกสะทอนนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นผาพุง นี่ทางขวานี่เป็นหมอกเยอะๆเลยนะครับผาบ่าวผาสาว
อืม
เอิ้นหน้าโรงเรียนเด็กโรงเรียน
เออหน้าโรงเรียนเขาหลวง
โรงเรียนเขาหลวง
เจอนัดเจอกัน
วันนี้เราก็จะมีทีมงานไปด้วยนะครับ ภูผาพุง วังสะพุง
ขึ้นแต่ยอดเดียวแล้วมันต้องต้องเลือกขึ้นหลายๆยอด
โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
โอ้ดี